สิ่งที่คุณเชื่อคือใบสั่งยาที่จิตใต้สำนึกเขียนให้ร่างกายทำตาม สรุปเนื้อหาบางส่วนจากหนังสือคุณคือพลาซิโบ โดยดร.โจ ดิสเพนซา 1. พลาซิโบไม่ใช่เรื่องหลอก พลาซิโบคือสิ่งที่ดูเหมือนยาหรือดูเหมือนการรักษา แต่ไม่มีสารออกฤทธิ์จริงทางชีวภาพ เช่น ยาหลอก หรือเม็ดยาแป้ง การฉีดน้ำเกลือ การนวด หรือการทำหัตถการที่ไม่ส่งผลทางกายภาพจริงๆ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ แม้เป็นเพียงของปลอม แต่เพราะความเชื่อของผู้ป่วยสามารถทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ เช่น อาการดีขึ้นจริง สมองหลั่งสารบรรเทาความเจ็บปวด เช่น เอนโดรฟิน อัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตกลับมาสมดุล ระบบภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้น ระดับฮอร์โมนความเครียดลดลง เป็นต้น แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเรารู้สึกว่าได้รับการรักษา สมองจะเริ่มตอบสนองราวกับว่ามีสิ่งดีเกิดขึ้นจริง เพราะความเชื่อนำไปสู่ความรู้สึกปลอดภัยและสมองเข้าสู่โหมดฟื้นฟู ระบบประสาทอัตโนมัติเปลี่ยนจากสู้หรือหนีเป็นพักและซ่อมแซม พลังแห่งจิตใจไม่ได้อยู่ในจินตนาการแต่ส่งผลต่อร่างกายอย่างแท้จริง สิ่งที่เราเชื่อและคาดหวังสามารถส่งสัญญาณจริงไปยังระบบต่างๆในร่างกาย นี่คือเหตุผลว่าทำไมความเชื่อในแง่บวกและความไว้วางใจจึงเป็นพลังสำคัญของการหายป่วย นี่คือตัวอย่างจากงานวิจัยจริงและกรณีศึกษาที่น่าทึ่งเกี่ยวกับพลาซิโบ ที่แสดงให้เห็นว่าจิตใจเราสามารถเปลี่ยนร่างกายได้จริง 1. การทดลองกับผู้ป่วยไมเกรน จากงานวิจัยในปี 2014 โดย Harvard Medical School ผู้ป่วยไมเกรนกว่า 450 คนถูกแบ่งเป็น 3 กลุ่ม ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งคือ กลุ่มที่กินยาหลอกแต่คิดว่าเป็นยาจริงมีอาการดีขึ้นเกือบเท่าคนที่ได้รับยา อาการปวดไมเกรนลดลงกว่า 50% แค่ความเชื่อว่ากำลังได้รับการรักษาก็ส่งผลต่อสมองทำให้บรรเทาอาการได้จริง ความเชื่อจึงสามารถกระตุ้นสมองให้หลั่งสารลดอาการปวด ที่จะส่งผลให้จิตใจมีผลทางกายภาพจริงๆ 2. การผ่าตัดเข่าแบบหลอกแต่เดินได้ดีขึ้น จากงานวิจัยของดร.บรูซ โมสลีย์ นักศัลยกรรมจากเท็กซัส ผู้ป่วยเข่าเสื่อมถูกแบ่งเป็น 3 กลุ่ม ดังนี้ ผลลัพธ์คือหลังจากพักฟื้น 6 เดือนถึง 1 ปี ในกลุ่มที่ไม่ได้รับการรักษาจริง แต่คิดว่าผ่าตัดแล้ว เดินได้ดีขึ้นพอๆกับกลุ่มที่ผ่าตัดจริง สมองสามารถปรับการรับรู้ความเจ็บปวดเมื่อเชื่อว่าหายแล้ว 3. โรคซึมเศร้ากับยาหลอกที่เปลี่ยนเคมีในสมอง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เปรียบเทียบสมองของผู้ป่วยซึมเศร้า 2 กลุ่ม กลุ่ม A ได้ยาต้านเศร้าจริง ส่วนกลุ่ม B ได้ยาหลอกแต่ไม่รู้ ผลคือทั้งสองกลุ่มมีสารเซโรโทนินเพิ่มขึ้น สมองของกลุ่มที่ได้ยาหลอกแสดงรูปแบบของการฟื้นตัวคล้ายกับผู้ที่ได้ยา ความเชื่อว่าฉันกำลังดีขึ้น ทำให้สมองตอบสนองเหมือนถูกกระตุ้นด้วยยา ความคิดของเราจึงเป็นคลื่นพลังงานที่มีผลต่อเคมีของร่างกาย ดังนั้นความเชื่อในสิ่งที่ดีจึงเป็นการเปิดประตูสู่การเยียวยาอย่างลึกซึ้ง วิทยาศาสตร์เบื้องหลังระหว่างสมองกับร่างกาย ความคิดของคุณเปลี่ยนร่างกายคุณได้จริงๆ เมื่อคุณคิดหรือรู้สึกอะไรบางอย่าง สมองจะปล่อยสารเคมีออกมา เช่น ความกลัว เครียด จะปล่อยคอร์ติซอล อะดรีนาลีน ความรัก เชื่อมโยง จะปล่อยออกซิโทซิน โดปามีน หรือเซโรโทนิน สารพวกนี้เดินทางไปทั่วร่างกายผ่านกระแสเลือด และมีผลต่อหัวใจ ภูมิคุ้มกัน การย่อยอาหาร ฮอร์โมน และแม้แต่ DNA นิวโรเปปไทด์คือโมเลกุลแห่งความรู้สึก เวลาที่คุณรู้สึกดีหรือร้าย มันไม่ใช่แค่ในหัวใจ มันส่งสัญญาณเคมีไปยังเซลล์ทั่วทั้งร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์มีตัวรับ receptor ที่รอรับสารเหล่านี้ และจะตอบสนองตามชนิดของอารมณ์ที่คุณรู้สึก เช่น ถ้าคุณรู้สึกสิ้นหวังนานๆ เซลล์จะชินกับความรู้สึกนั้นและเรียกร้องมันซ้ำ นี่คือเหตุผลที่ทำไมบางคนจึงเสพติดอารมณ์ลบโดยไม่รู้ตัว มีการยืนยันจากงานวิจัยสมัยใหม่หลายศาสตร์ เช่น Neuroscience ประสาทวิทยา สแกนสมองเจอว่าความคิดเปลี่ยนโครงสร้างสมองได้จริง Biology ชีววิทยา ยืนยันว่าเซลล์ตอบสนองต่ออารมณ์ได้อย่างแท้จริง Quantum Physics บอกว่าทุกการรับรู้เปลี่ยนสนามพลังงานของร่างกาย Psychology ความเชื่อเปลี่ยนพฤติกรรมและสุขภาพโดยตรง โดยที่ Placebo Effect ก็พิสูจน์สิ่งนี้ 2. คุณคือพลาซีโบ ไม่ต้องหวังพึ่งภายนอก ดร.โจ ดิเพนซา ชี้ว่าเราสามารถใช้ความเชื่อและจินตนาการของตัวเองเป็นพลาซีโบที่มีชีวิตได้โดยไม่ต้องอาศัยสารใดๆ เขาเริ่มจากการตั้งคำถามว่าคนเราใช้หลักพลาซีโบเพื่อเยียวยาร่างกายได้หรือไม่โดยไม่ต้องพึ่งอำนาจภายนอก ในวงการแพทย์ยาแป้งที่ไม่มีฤทธิ์ที่ใช้ในการทดลอง แต่ผู้ป่วยบางคนกลับหายจากโรคได้เพียงเพราะเชื่อว่ายานั้นได้ผลจริง ความเชื่อของคนไข้ทำให้ปลดปล่อยสารเคมีในร่างกายออกมา สมองจึงสร้างยาจากภายใน เช่น สารลดอักเสบ สารต้านปวด นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่วิทยาศาสตร์เรียกมันว่าผลของความเชื่อ ดร.โจ ดิสเพนซา บอกว่า ถ้าความเชื่อที่สร้างจากปัจจัยภายนอกเปลี่ยนชีวภาพเราได้ แล้วทำไมเราจะไม่ใช้พลังจินตนาการภายในเป็นยาได้ด้วยตัวเอง เพราะความเชื่อบวกกับจินตนาการเท่ากับยาภายใน ดร.โจ ดิสเพนซา เรียกสิ่งนี้ว่า being the living placebo คือการกลายเป็นพลาซีโบที่มีชีวิตด้วยตัวเอง โดยการฝึกจินตนาการว่าตัวเองหายดีแล้ว รู้สึกขอบคุณล่วงหน้าเหมือนสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ฝึกสมองให้ผลิตสารเคมีของสุขภาพที่ดีและความสมดุล ผลที่เกิดขึ้น สมองและร่างกายจะตอบสนองเหมือนสิ่งนั้นเป็นความจริงแม้ยังไม่ได้เกิดในโลกภายนอก ในหนังสือคุณคือพลาซีโบ ดร.โจได้เล่าเรื่องคนธรรมดาที่เผชิญกับโรคร้ายแรง เช่น มะเร็งระยะสุดท้าย พาร์กินสัน ภาวะซึมเศร้าเรื้อรัง ไทรอยด์อักเสบ ภูมิแพ้ตนเอง โรคปวดเรื้อรัง และพวกเขาไม่หายจากยาแต่เริ่มหายเมื่อเปลี่ยนความเชื่อและฝึกจิตเชื่อมกับร่างกายอย่างลึกซึ้ง และนี่คือวิธีที่พวกเขาทำ 1. ฝึกสมาธิแบบเฉพาะทางที่ดร.โจสอนในเวิร์กช็อป 2. จินตนาการและรู้สึกเหมือนว่าตัวเองหายดีแล้ว 3. ฝึกขอบคุณล่วงหน้าเหมือนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว 4. ฝึกซ้ำจนสมองเริ่มเชื่อว่าเป็นจริง โดยมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนที่ดร.โจใช้ เช่น EEG วัดคลื่นสมอง MRI สแกนเพื่อดูการทำงานของสมองขณะนั่งสมาธิ HRV วัดการสื่อสารระหว่างใจและสมอง ผลลัพธ์ก็คือสมองของผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปหลายคนเปลี่ยนแปลงจริง ส่วนที่เกี่ยวกับความกลัว ความเศร้า ความเครียดถูกปิดลง ส่วนที่เกี่ยวกับการฟื้นฟู การมีความสุข และพลังชีวิตเปิดขึ้น ผู้ป่วยบางคนที่ไม่มีทางรักษา เริ่มฟื้นตัวจนผลตรวจร่างกายดีขึ้นจริง ยกตัวอย่างเรื่องจากหนังสือ 1. หญิงคนหนึ่งที่เป็นมะเร็งและหมอบอกว่าไม่มีทางรักษา เธอได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปของดร.โจ ทำสมาธิวันละหลายชั่วโมงด้วยความเชื่อ 100% 6 สัปดาห์ต่อมามะเร็งหายไปจากผลตรวจ เธอเปลี่ยนความกลัวตายเป็นความศรัทธาในพลังภายใน 2. ผู้ป่วยพาร์กินสัน มีอาการสั่นเดินไม่ได้ พูดไม่ได้ ฝึกฝนสมาธิแนวลึก แนวจินตภาพแบบสม่ำเสมอ เปลี่ยนจากฉันป่วย เป็นฉันคือพลังชีวิตที่กำลังฟื้นตัว ในเวลาไม่กี่เดือนเขากลับมาเดินได้ พูดได้อีกครั้ง 3. คนไข้ซึมเศร้าเรื้อรัง 20 ปี ไม่ตอบสนองต่อยาใดๆเลย เริ่มฝึกนั่งสมาธิเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ปลดปล่อยตัวตนเก่าเชื่อมกับตัวตนที่มีความสุข ระดับสารเซโรโทนินในสมองเพิ่มขึ้นเองโดยไม่ต้องใช้ยา โดยดร.โจเขาได้อธิบายวิธีที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพและชีวิตของตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอกเลย ผ่าน2เครื่องมือหลักก็คือสมาธิ และการจินตนาการอย่างมีพลัง ซึ่งเป็นการสื่อสารกับระบบประสาทของเราโดยตรง หลักการเบื้องหลัง สมาธิเพื่อเปลี่ยนคลื่นสมอง ปกติเราจะอยู่ในคลื่นสมองเบต้า ซึ่งเป็นสถานะที่วุ่นวาย คิดวน เครียด และตัดสิน เมื่อทำสมาธิอย่างลึก คลื่นสมองจะเปลี่ยนเป็นอัลฟา หรือแม้แต่ธีต้า ซึ่งเป็นช่วงที่ประตูแห่งจิตใต้สำนึกเปิดออก ในสถานะนี้สมองมีความยืดหยุ่นสูง พร้อมรับโปรแกรมใหม่โดยไม่ต่อต้านเหมือนตอนรู้สึกเครียดหรือระแวง วิธีใช้สมาธิและจินตนาการปรับร่างกาย 1. รับรู้ความเชื่อเดิม ความเชื่อเดิมที่จำกัด หรือที่เรียกว่า limiting beliefs คือความคิดหรือความเชื่อที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึกที่จำกัดตัวตนของคุณไม่ให้เติบโต หรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ตัวอย่างของความเชื่อเดิมที่จำกัด ฉันไม่เคยหายจากโรคนี้ได้หรอก ร่างกายฉันอ่อนแอมาตั้งแต่เกิด การรักษาต้องพึ่งหมอกับยาเท่านั้น ฉันไม่มีวินัยพอจะทำสมาธิทุกวัน ฉันไม่เก่งเรื่องการจินตนาการ ความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้เป็นความจริง แต่เรายึดมันไว้จนมันกลายเป็นรหัสโปรแกรมที่ร่างกายทำงานตามอย่างอัตโนมัติ ในมุมของสมองและร่างกาย เมื่อเรามีความเชื่อจำกัดแบบนี้ซ้ำๆ สมองจะหลั่งเคมีและส่งสัญญาณที่ยืนยันความเชื่อนั้นอยู่ตลอดเวลา ร่างกายจะตอบสนองตามเคมีและคำสั่งเดิม เช่น อ่อนเพลีย ปวดเรื้อรัง ซึมเศร้า และอื่นๆ ทำไมต้องรับรู้มันก่อน ดร.โจ ดิสเพนซาบอกว่าคุณไม่มีวันเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณไม่รู้ตัวว่ากำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนโปรแกรมร่างกายและจิตใต้สำนึกก็คือ หยุด สังเกต ตั้งชื่อความเชื่อเดิมที่จำกัดนั้นให้ได้ วิธีฝึกสังเกต limiting beliefs 1. ตั้งคำถามกับตัวเอง อะไรที่ฉันเชื่อว่าเป็นความจริงเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง ฉันรู้สึกว่าทำไมฉันถึงยังไม่หายหรือเปลี่ยนแปลงไม่ได้ 2. จับสัญญาณภายใน ทุกครั้งที่รู้สึกท้อแท้ หวั่นใจ หรือหมดแรง ให้สังเกตว่าความเชื่อใดปรากฏขึ้นในหัว 3. เขียนออกมา ความเชื่อเดิมของฉันคือ จุดๆๆ เติมให้จบประโยค เช่น ฉันต้องเหนื่อยก่อนถึงจะมีค่าพอที่จะหายดี เป็นต้น ขั้นตอนถัดไป เปลี่ยนแนวคิดผ่านภาพและความรู้สึกใหม่ ตามแนวทางดร.โจ ดิสเพนซาในหนังสือคุณคือพลาซีโบ หลักการสำคัญ สมองไม่แยกแยะว่าสิ่งที่คุณจินตนาการกับสิ่งที่คุณเห็นจริงต่างกัน ถ้าคุณคิดบวกรู้สึกว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว ร่างกายจะตอบสนองราวกับมันเป็นจริง กระบวนการที่เกิดขึ้นในสมอง 1. จินตนาการภาพใหม่ สร้างภาพตัวคุณในแบบที่หายดีแล้วอย่างชัดเจน ใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมด ได้ยินอะไร รู้สึกอย่างไร ร่างกายเคลื่อนไหวยังไง 2. ใส่ความรู้สึกใหม่ลงไป เช่น ความรัก ขอบคุณ ความเบิกบาน ความมั่นใจ ความสงบ ทำให้หัวใจและสมองเข้าสู่ภาวะประสานคลื่นกัน 3. ทำซ้ำจนร่างกายจดจำได้ เมื่อคุณจินตนาการพร้อมรู้สึกซ้ำๆ ร่างกายจะเชื่อว่านั่นคือความจริงใหม่ และเริ่มสร้างเคมีใหม่ เซลล์ใหม่ ระบบภูมิคุ้มกันใหม่ โดยมีเป้าหมายว่าเพื่อเปลี่ยนเคมีของร่างกายให้สอดคล้องกับสุขภาพใหม่ ให้ร่างกายเชื่อก่อนเห็น เพื่อทำให้จิตเป็นยารักษาแบบลึกถึงระดับ DNA เพราะการฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอคือการรีโปรแกรมตัวเองในระดับลึก การฝึกสมาธิเป็นเครื่องมือหลักในการปลดล็อกสมองจากโลกภายนอก ทำให้คลื่นสมองช้าลงจากคลื่นเบต้าไปสู่อัลฟาและธีตา เปิดช่องให้ความคิดใหม่และพลังงานใหม่ฝังลงในจิตใต้สำนึกได้ง่ายขึ้น คำแนะนำเพิ่มเติมควรทำให้ได้ 45-60 นาทีต่อวัน หรืออาจจะแบ่งเป็น 2 รอบ เช้า เย็นหรือก่อนนอน เช่น 30 นาทีเช้า 30 นาทีเย็นหรือก่อนนอนก็ได้ ทำไมต้องฝึกทุกวัน เพราะคุณกำลังเขียนโปรแกรมใหม่ให้ระบบประสาท ยิ่งฝึกซ้ำ สมองจะเดินสายไฟใหม่ และร่างกายจะเปลี่ยนสัญญาณทางเคมี การฝึกสม่ำเสมอจะเปลี่ยนบุคลิก ความคิด และชีวเคมีของคุณได้จริง และเริ่มต้นด้วยสมาธิก่อนนอนหรือหลังตื่นนอน เป็นช่วงที่สมองอยู่ในคลื่นอัลฟา เหมาะกับการปลูกฝังความเชื่อใหม่ รูปแบบการฝึกสมาธิที่แนะนำโดยดร.โจ ดิสเพนซา 1. เริ่มต้นด้วยการ disconnect จากโลกภายนอก ปิดมือถือ นั่งเงียบๆ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้ารอบตัว เพื่อให้สมองหยุดหมุนวนกับปัญหา ความเครียด ความกลัว เป็นต้น 2. เข้าสู่สภาวะผ่อนคลาย หรือลดคลื่นสมองลง ใช้การหายใจลึกๆ หรือฟังเสียงนำสมาธิ เป้าหมายคือพาใจเข้าสู่อัลฟาไปสู่ธีตาซึ่งเป็นประตูสู่จิตใต้สำนึก 3. จินตนาการตัวคุณเวอร์ชั่นใหม่ เห็นภาพว่าฉันหายดีแล้ว มีพลังแล้ว ชีวิตดีขึ้นแล้ว ไม่ใช่แค่คิด แต่ต้องรู้สึกจริงๆว่ามันเกิดขึ้นแล้ว 4. ใช้อารมณ์พลังสูงเติมภาพนั้นให้มีพลัง เช่น ความรัก ความซาบซึ้ง ความเบิกบาน ความศรัทธา สิ่งนี้คือพลังงานที่จะทำให้จิตเปลี่ยนร่างกาย 5. อยู่กับภาพและอารมณ์นั้นให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวอย่าง mindset ก่อนสมาธิ เช่น ฉันไม่ใช่ร่างกายที่เจ็บป่วย วันนี้ฉันจะสร้างตัวฉันคนใหม่ขึ้นจากภายใน เป็นต้น หรือวิธีง่ายๆ เช่นการฟังเสียงนำสมาธิของดร.โจ ดิสเพนซา Changing Beliefs and Perceptions หรือ Blessing of the Energy Centers ในหนังสือ You Are the Placebo เขาไม่ได้แค่ให้ความหวังว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ผ่านจินตนาการและสมาธิ แต่เขายังพูดถึงข้อจำกัดอย่างตรงไปตรงมาด้วย เพื่อให้ผู้อ่านตระหนักว่าอาจมีข้อจำกัดที่ขวางการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตามที่หนังสือกล่าวไว้บางประการ ได้แก่ 1. การยึดติดกับอดีตและอัตลักษณ์เดิม ตราบใดที่คุณยังคิดเหมือนเดิม รู้สึกเหมือนเดิม พฤติกรรมเหมือนเดิม คุณก็จะได้ผลลัพธ์เดิม คนส่วนใหญ่ติดอยู่ในวงจรของความทรงจำ อารมณ์ พฤติกรรมซ้ำเดิม ยิ่งคิดถึงอดีตบ่อยเท่าไหร่ สมองก็ยิ่งจำได้ดี และหลงคิดว่านั่นคือความจริงของเรา ผลคือ สมองไม่เปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ เพราะถูกล็อกโดยตัวตนเก่า 2. ร่างกายกลายเป็นสมองแทน เมื่อคุณคิดอะไรซ้ำๆ ร่างกายจะจำมันจนกลายเป็นอัตโนมัติ และมันจะเป็นผู้ควบคุมคุณแทนจิตสำนึก ถ้าคุณเครียดทุกวัน ร่างกายจะเรียนรู้ว่าต้องผลิตฮอร์โมนเครียดตลอดเวลา แม้ใจอยากเปลี่ยนแต่ร่างกายไม่ยอม เพราะมันติดสารเคมีจากอารมณ์เดิมเหมือนติดยา ดังนั้นคุณต้องฝึกให้ใจเป็นนายของร่างกาย ไม่ใช่ปล่อยให้ร่างกายควบคุมจิต 3. การใช้เหตุผลมากเกินไป คนที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ คือคนที่ต้องการเข้าใจทุกอย่างก่อน จึงค่อยยอมศรัทธา แต่การเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานและจิตใต้สำนึก ต้องใช้ศรัทธาและความรู้สึกเป็นเครื่องนำ ถ้าคุณเอาแต่ถามว่ามันจะได้ผลแน่หรอ หรือฉันจะรู้ได้ไงว่ามันเปลี่ยนแล้ว มันก็จะไม่เปลี่ยน คุณต้องรู้สึกก่อน มันเกิดขึ้นภายใน ก่อนที่โลกภายนอกจะเปลี่ยนจริง 4. พลังงานต่ำ ความกลัว ความสงสัย ความไม่พอใจ ถ้าระหว่างทำสมาธิ คุณยังมีพลังงานของความกลัว ความลังเล หรือความรู้สึกขาด ระบบพลังงานของคุณจะส่งคลื่นนั้นออกไปแทน ดังนั้นคลื่นความรู้สึกต่ำ จะยึดโยงคุณไว้กับตัวตนเก่า 5. ทำเพียงผิวเผินไม่สม่ำเสมอ คนจำนวนมากฟังสมาธิวันสองวันแล้วหวังว่าจะหายป่วย หรือจินตนาการครั้งเดียวแล้วรอผล แต่ดร.โจเน้นย้ำว่าการเปลี่ยนตัวตนเป็นกระบวนการที่ต้องจริงจังและต่อเนื่อง ถ้าคุณยังตื่นมาแล้วเป็นคนเดิมทุกวัน คุณกำลังโปรแกรมให้ตัวเองไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย คุณไม่ต้องรอปาฏิหาริย์จากภายนอก เพราะคุณคือปาฏิหาริย์นั่นเอง คุณคือพลาซีโบ คุณคือแหล่งพลังงานที่เปลี่ยนแปลงได้โดยไม่ต้องรอยาวิเศษ เพราะคุณคือยาวิเศษนั่นเอง